สวัสดีค่ะนักศึกษา กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ตอนที่สาม เรื่องเซลล์ กับครูทันพิชชาเขืองเชียงขวาง ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้กันอยู่สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ขนาดและรูปร่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เรื่องที่สอง องค์ประกอบ โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เรื่องที่สาม กระบวนการที่สารผ่านเซลล์ หลังจากเรียนรู้ทั้งสามเรื่องนี้แล้ว ครูก็มีความคาดหวังว่า หนึ่ง นักศึกษาสามารถอธิบายถึงโครงสร้างองค์ประกอบและหน้าที่ของเซลล์ได้ สอง นักศึกษาสามารถเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ได้ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันเรื่องทั้งสามเรื่องนะคะ ครูก็มีแบบทดสอบก่อนเรียนให้นักศึกษาได้ลองทำกันดู นักศึกษาเตรียมสมุดปากกาพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องเซลล์
ข้อหนึ่ง ข้อใดคือสารพันธุกรรม ก คาร์โบไฮเดรต ข ไขมัน ค ดี เอ็น เอ ง ไลโซโซม
ข้อสอง โครงสร้างใดของเซลล์ ทำหน้าที่ให้พลังงานแก่เซลล์ ก ผนังเซลล์ ข เยื่อหุ้มเซลล์ ค ไมโทคอนเดรีย ง ไลโซโซม ข้อสาม โครงสร้างใดของเซลล์มีเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น ก ผนังเซลล์ ข เยื่อหุ้มเซลล์ ค นิวเคลียส ง ไซโทพลาซึม ข้อสี่ เซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ก เซลล์พืชมีลักษณะกลมรี ส่วนเซลล์สัตว์มีลักษณะเป็นเหลี่ยม ข เซลล์พืชมีลักษณะเป็นเหลี่ยม ส่วนเซลล์สัตว์เป็นทรงกลม ค เซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีลักษณะเหมือนกันมาก ง เซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีรูปร่างนิวเคลียสที่แตกต่างกัน ข้อห้า โครงสร้างที่ทำหน้าที่เปรียบเทียบได้กับสมองของเซลล์ได้แก่ข้อใด ก นิวเคลียส ข คลอโรพลาสต์ ค เซนทริโอล ง ไรโบโซม ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องเซลล์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ข้อหนึ่ง ข้อใดคือสารพันธุกรรม นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ตอบข้อค ดี เอ็น เอ ข้อสอง โครงสร้างของเซลล์ใดทำหน้าที่ให้พลังงานแก่เซลล์ ข้อนี้ตอบข้อไหนถูกคะ นักศึกษาตอบข้อค ไมโทคอนเดรีย ข้อสาม โครงสร้างใดของเซลล์มีเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ ก ผนังเซลล์ ข้อสี่ เซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ข้อนี้นักศึกษาคิดดีๆนะคะ ตอบข้อไหนถูกคะ ตอบข้อ ข เซลล์พืชเป็นเหลี่ยม เซลล์สัตว์เป็นทรงกลม ข้อห้า โครงสร้างที่ทำหน้าที่เปรียบเทียบได้กับสมองของเซลล์ ได้แก่ข้อใด ตอบข้อไหนดีคะ ตอบข้อ ก นิวเคลียส
เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักศึกษาคะ นักศึกษาเคยรู้หรือเคยสงสัยไหมคะว่า ร่างกายของมนุษย์ สัตว์ หรือพืช ประกอบด้วยอะไรบ้าง ในอวัยวะต่างๆในร่างกาย มีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง ถ้าอยากรู้กันแล้ว งั้นเราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ นักศึกษาคะ นักศึกษาเคยได้ยินคำว่าเซลล์ไหมคะ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เป็นหน่วยเริ่มต้น หรือหน่วยพื้นฐานของทุกชีวิต สิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจประกอบด้วยเซลล์เพียงหนึ่งเซลล์ ซึ่งมีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อน แต่สิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจประกอบด้วยหลายๆเซลล์ ซึ่งมีโครงสร้างและองค์ประกอบหน้าที่ที่แตกต่างกันไป ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า โรเบิร์ต ฮุกได้ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ขึ้นมา เพื่อส่องดูไม้คอร์กที่เฉือนบางๆ และพบว่ามีช่องเล็กๆจำนวนมาก ช่องเล็กๆเหล่านั้น โรเบิร์ต ฮุกเรียกว่าเซลล์ เซลล์ที่ฮุกค้นพบเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะคะ แต่ช่องเล็กๆนั้นคงรูปร่างอยู่ได้ เพราะมีผนังเซลล์นั่นเองค่ะ แล้วพืชกับสัตว์ล่ะคะ นักศึกษาคิดว่าสิ่งมีชีวิตสองชนิดนี้ มีเซลล์ที่เหมือนหรือต่างกันหรือเปล่าคะ เรามาหาคำตอบกันเลยค่ะ เซลล์แต่ละชนิดจะมีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกัน เซลล์พืชจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยม เซลล์สัตว์จะมีลักษณะกลมรี เซลล์ส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กมากนะคะ ไม่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าเห็น ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูเท่านั้น แต่ก็จะมีเซลล์บางชนิดที่มีขนาดใหญ่ สามารถมองเห็นได้ได้ชัดเจน เช่น เซลล์ของไข่ รูปร่างและขนาดของเซลล์แต่ละชนิดจะแตกต่างกันไปตามชนิด หน้าที่ และที่อยู่ของเซลล์ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เรื่องที่สอง องค์ประกอบโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของเซลล์กันบ้างนะคะว่า เซลล์ที่เราเห็นเป็นรูปร่างเหลี่ยม เป็นรูปทรงกลม หรือทรงรี เซลล์เหล่านี้มีอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบ ภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตประกอบด้วยน้ำมากที่สุดถึงร้อยละเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด ถึงแม้จะมีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกัน แต่จะมีองค์ประกอบพื้นฐานภายในเซลล์ที่มีความคล้ายคลึงกันมากค่ะ โครงสร้างพื้นฐานของเซลล์แบ่งออกได้เป็นสามส่วนใหญ่ๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ สอง นิวเคลียส สาม ไซโทพลาซึม ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่ห่อหุ้มเซลล์ภายในเซลล์ให้คงรูปอยู่ได้ ประกอบด้วยสองส่วนใหญ่ๆ คือเยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane และผนังเซลล์หรือ cell wall เรามาดูส่วนประกอบแรกเลยนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane เป็นเยื่อที่บางมากที่ห่อหุ้มเซลล์เอาไว้ ป้องกันอันตรายให้แก่เซลล์ มีโครงสร้างประกอบด้วยไขมันเรียงตัวสองชั้น ซึ่งไขมันนี้มีโครงสร้างอยู่สองส่วน คือส่วนหัวและส่วนหาง ระหว่างชั้นไขมันจะมีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตแทรกอยู่เป็นระยะระยะ เยื่อหุ้มเซลล์จะมีรูเล็กๆ เพื่อให้จำกัดขนาดของโมเลกุลของสารที่จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นี้ได้ เยื่อหุ้มเซลล์จึงทำหน้าที่ควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่จะผ่านเข้าออกจากเยื่อหุ้มเซลล์ด้วยนะคะ โมเลกุลของสารบางชนิด เช่น น้ำ ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ สามารถผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นี้ได้ค่ะ แต่สารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ เช่น โปรตีน ไม่สามารถผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์จึงมีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน และทำหน้าที่กำหนดขอบเขตของเซลล์ด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบที่สองนะคะ ผนังเซลล์หรือ cell wall เป็นโครงสร้างที่มีความแข็งแรงมาก เป็นส่วนที่อยู่ภายนอกเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตเป็นจำนวนมาก เมื่อสร้างใหม่ๆ ผนังเซลล์จะมีลักษณะบาง ต่อมาจะหนาขึ้น เพราะมีการสะสมสารต่างๆ โดยชั้นใหม่ที่เกิดขึ้นจะอยู่ติดกับเยื่อหุ้มเซลล์ ทำให้ชั้นเก่าถูกดันออกไปห่างจากโปรโตพลาซึม ผนังเซลล์พบได้ในเซลล์พืชทุกชนิดนะคะ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว รา และแบคทีเรียบางชนิด โดยจะห่อหุ้มเยื่อเซลล์ไว้อีกชั้นหนึ่งค่ะ ผนังเซลล์ทำหน้าที่เพิ่มความแข็งแรงและป้องกันอันตรายให้แก่เซลล์นะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าผนังเซลล์จะหนาหรือมีความยืดหยุ่นดี แต่ผนังเซลล์ก็ยอมให้สารเกือบทุกชนิดผ่านได้นะคะ ผนังเซลล์ของสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน ก็จะมีองค์ประกอบไม่เหมือนกัน สำหรับองค์ประกอบของผนังเซลล์ของเซลล์พืช ประกอบด้วยเซลลูโลสและเพคติน ซึ่งเป็นส่วนที่ไม่มีชีวิตค่ะ เซลล์ของสัตว์ไม่มีผนังเซลล์นะคะ แต่จะมีสารเคลือบผิวเซลล์ที่เป็นสารประกอบพวกโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต สารเคลือบผิวเซลล์เหล่านี้มีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต เพราะเป็นโครงสร้างที่มีความเหนียว แข็งแรง ไม่ละลายน้ำ และทำให้เซลล์คงรูปร่างอยู่ได้ ช่วยลดการสูญเสียน้ำให้กับเซลล์ค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยให้เซลล์เกาะกลุ่มรวมกันอยู่ได้ เป็นเนื้อเยื่อและอวัยวะ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างพื้นฐานข้อที่สองนะคะ โครงสร้างพื้นฐานของเซลล์ข้อที่สองก็คือนิวเคลียส นิวเคลียสเป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานของเซลล์ โดยทำงานร่วมกับไซโทพลาซึม ความสำคัญนะคะ มีความสำคัญต่อกระบวนการแบ่งเซลล์และการสืบพันธุ์ของเซลล์ค่ะ โครงสร้างของนิวเคลียสนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วน คือ ส่วนที่หนึ่ง เยื่อหุ้มนิวเคลียส เยื่อหุ้มนิวเคลียสก็จะเป็นเยื่อบางๆสองชั้น อยู่รอบๆนิวเคลียสที่ห่อหุ้มนิวเคลียสเอาไว้นะคะ เยื่อหุ้มนิวเคลียสจะมีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน เช่นเดียวกับเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ ซึ่งก็จะมีรูเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วไป เป็นช่องทางแลกเปลี่ยนของสารเคมี ระหว่างนิวเคลียสกับไซโทพลาซึม โดยบริเวณชั้นนอกของเยื่อหุ้มนิวเคลียสก็จะมีไรโบโซมเกาะอยู่ เซลล์ทั่วๆไปจะมีนิวเคลียสเพียงหนึ่งอันนะคะ แต่เซลล์กล้ามเนื้อก็จะมีนิวเคลียสหลายอัน และเซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะไม่มีนิวเคลียสเลยค่ะ ส่วนที่สองค่ะ นิวคลีโอลัส เป็นโครงสร้างที่ปรากฏเป็นก้อนเล็กๆ อยู่ในนิวเคลียส ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกชนิดหนึ่งเรียกว่ากรดไรโบนิวคลีอิก หรือ อาร์ เอ็น เอ กับสารอื่นที่เป็นองค์ประกอบของไรโบโซม โดยสารเหล่านี้จะถูกส่งผ่านจากรูของเยื่อหุ้มนิวเคลียสออกไปยังไซโทพลาซึม ส่วนที่สามค่ะ โครมาทิน โครมาทินมีลักษณะเป็นร่างแหคล้ายเส้นด้าย กระจายอยู่ทั่วไปในนิวเคลียส บนโครมาทินจะประกอบไปด้วยยีนก็คือ ดี เอ็น เอ รวมกับโปรตีนฮิสโตน ในระยะที่เซลล์มีการแบ่งตัว โครมาทินจะหดสั้นลง เป็นแท่ง มีแขนสองแขน เรียกว่าโครโมโซมค่ะ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์ข้อที่สามนะคะ ก็คือไซโทพลาซึม สิ่งที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ ยกเว้นนิวเคลียส เราเรียกว่าไซโทพลาซึมค่ะ ซึ่งไซโทพลาซึมจะเป็นของเหลวที่มีโครงสร้างเล็กๆ ก็คือออร์แกเนล แล้วก็กระจายอยู่ทั่วไปนะคะ โดยออร์แกเนลส่วนใหญ่ก็จะมีเยื่อหุ้มทำให้องค์ประกอบภายในออร์แกเนลแยกออกจากองค์ประกอบอื่นๆในไซโทพลาซึมค่ะ นักศึกษาคะ ต่อไปเรามาดูว่าออร์แกเนลที่สำคัญสำคัญกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง และหน้าที่ของออร์แกเนลในเซลล์ทำหน้าที่อะไร ออร์แกเนลที่อยู่ในไซโทพลาซึมค่ะ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัม เป็นออร์แกเนลที่มีลักษณะเป็นตาข่าย มีท่ออยู่ภายใน แบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ ชนิดเรียบ สร้างไขมัน สร้างฮอร์โมน ทำลายสารพิษ และยาต่างๆค่ะ ชนิดขรุขระ สังเคราะห์โปรตีน และส่งโปรตีนไปยังกอจิคอมเพล็กซ์ค่ะ ไลโซโซม เป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มชั้นเดียว มีลักษณะเป็นถุง ภายในถุงบรรจุเอนไซม์หรือน้ำย่อยนั่นเองค่ะ พบในเฉพาะเซลล์สัตว์นะคะ ทำหน้าที่ย่อยสลายโมเลกุลขนาดใหญ่ ให้มีโมเลกุลขนาดเล็ก ย่อยสลายสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่อยู่ภายในเซลล์ แวคิโอ มีลักษณะเป็นถุงที่เป็นเยื่อหุ้ม ทำหน้าที่บรรจุสารอาหารที่รับมาจากภายนอกเซลล์ เพื่อย่อยสลายต่อไปค่ะ Golgi body หรือ Golgi complex ทำหน้าที่เติมคาร์โบไฮเดรตให้กับสารที่สร้างมาจากเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมทั้งชนิดเรียบและชนิดขรุขระ และยังทำหน้าที่ตรวจสอบสารด้วยนะคะ ไมโทคอนเดรีย เป็นออร์แกเนลที่มีขนาดใหญ่ เป็นแหล่งพลังงาน รูปร่างทรงกลม เยื่อหุ้มสองชั้น ทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างพลังงานภายในเซลล์ค่ะ เซนทริโอ เป็นออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มนะคะ พบในเซลล์สัตว์ และสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เป็นบริเวณที่ยึดเส้นใยสปินเดิลช่วยในการเคลื่อนที่ของโครโมโซม และแยกโครมาทิดแต่ละคู่ออกจากกัน จะเกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์ค่ะ คลอโรพลาสต์ เป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้น เป็นพลาสติดชนิดหนึ่งที่มีสีเขียว พบเฉพาะในเซลล์พืช และแบคทีเรียบางชนิดที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ประกอบด้วยคลอโรฟิลล์ หน้าที่ของคลอโรพลาสต์จะเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ ไรโบโซม เป็นออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้ม และมีขนาดเล็กที่สุด กระจายทั่วไปในไซโทพลาซึม เกาะอยู่ที่ผิวผนังของเอนโดพลาสมิกเรติคูลัม ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ กับขนาดรูปร่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ องค์ประกอบ โครงสร้าง และหน้าที่ของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ต่อไปค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบกันดูนะคะว่า ระหว่างเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ มีความเหมือนหรือความแตกต่างกันอย่างไร เซลล์พืชมีรูปร่างที่เป็นเหลี่ยม มีผนังเซลล์อยู่ด้านนอก มีคลอโรพลาสต์อยู่ภายในเซลล์ ไม่มีเซนทริโอล แวคิวโอลขนาดใหญ่ มองเห็นได้ชัดเจน ไม่มีไลโซโซม ส่วนเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์สัตว์มีรูปร่างทรงกลมหรือรี ไม่มีผนังเซลล์ แต่มีสารเคลือบเซลล์อยู่ด้านนอก ไม่มีคลอโรพลาสต์ มีเซนทริโอลใช้ในการแบ่งเซลล์ แวคิวโอลมีขนาดเล็ก มองเห็นได้ไม่ชัดเจน มีไลโซโซมค่ะ และเรื่องต่อไปนะคะ เรื่องที่สาม กระบวนการที่สารผ่านเซลล์ ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายของตอนนี้นะคะ นักชีววิทยาได้ศึกษาการลำเลียงของสารเข้าสู่เซลล์ พบว่ามีสองรูปแบบด้วยกันคือ หนึ่ง การแพร่ สอง การออสโมซิส การแพร่ เป็นการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของสาร จากจุดที่มีความเข้มข้นสูง ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำกว่า สมดุลการแพร่คือ ความเข้มข้นของอนุภาคของสารเท่ากันทุกบริเวณ โดยที่อนุภาคของสารเคลื่อนที่ในอัตราเร็วที่คงที่ทุกบริเวณ ออสโมซิส เป็นการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อบางๆ ซึ่งตามปกติจะหมายถึงการแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ เนื่องจากเยื่อหุ้มเซลล์มีคุณสมบัติในการยอมให้สารบางชนิดผ่านเท่านั้น การแพร่ของน้ำจากบริเวณที่เจือจางกว่า ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ เข้าสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นกว่า หรือจากบริเวณที่มีน้ำมาก ไปสู่บริเวณที่มีน้ำน้อยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้ามีเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งแบ่งภายนอกเซลล์ และภายในเซลล์ก็คือไซโตพลาซึม น้ำจะแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ ทั้งเข้าและออกภายในเซลล์และนอกเซลล์ได้ ออกซิเจน ซึ่งอยู่ภายนอกเซลล์ ก็จะแพร่ผ่านเข้าสู่ภายในเซลล์ได้ คาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งอยู่ภายในเซลล์ ก็จะแพร่ผ่านสู่นอกเซลล์ได้เช่นกันค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งของกระบวนการที่สารผ่านเซลล์นะคะ ปริมาณน้ำผ่านเข้าออกจากเซลล์เท่ากันทำให้เซลล์คงสภาพปกติ ปริมาณน้ำเข้าสู่เซลล์มากกว่าที่น้ำออกจากเซลล์ทำให้เซลล์ขยายใหญ่จนกระทั่งเซลล์แตก ปริมาณน้ำที่ออกจากเซลล์มากกว่าปริมาณน้ำที่เข้าสู่เซลล์จะทำให้เซลล์เหี่ยว หรือที่เราเรียกกันว่าเซลล์เต่งและเซลล์เหี่ยวนั่นเองค่ะ
ก่อนจบเนื้อหาในตอนนี้เรามาทบทวนเนื้อหากันอีกครั้งนะคะ เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เป็นหน่วยเริ่มต้น หรือหน่วยพื้นฐานของทุกชีวิต สิ่งมีชีวิตบางชนิดมีเซลล์เดียว สิ่งมีชีวิตบางชนิดมีหลายเซลล์ โรเบิร์ต ฮุก นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเซลล์เป็นคนแรก โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูไม้คอร์กพบช่องเล็กๆจำนวนมาก จึงเรียกช่องนั้นว่าเซลล์ เซลล์แต่ละชนิดมีขนาดและรูปร่างที่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิด หน้าที่ และตำแหน่งของเซลล์ เซลล์ส่วนใหญ่มีขนาดเล็ก มองได้ด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ เซลล์พืชจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยม เซลล์สัตว์มีลักษณะกลมหรือรี ภายในเซลล์มีน้ำเป็นองค์ประกอบมากที่สุด และโครงสร้างของเซลล์ โครงสร้างของเซลล์แบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ ส่วนที่สอง นิวเคลียส ส่วนที่สาม ไซโทพลาซึม ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ก็จะประกอบด้วยสองส่วนนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์และผนังเซลล์ ส่วนเยื่อหุ้มเซลล์เป็นเยื่อที่บาง ป้องกันอันตรายให้แก่เซลล์ ประกอบด้วยไขมันเรียงตัวสองชั้น และมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรตแทรกอยู่เป็นระยะ เยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่ผ่านเข้าออกจากเซลล์ จึงมีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน และกำหนดขอบเขตของเซลล์ โครงสร้างที่สอง นิวเคลียส เป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานของเซลล์ มีความสำคัญต่อกระบวนการแบ่งเซลล์ และการสืบพันธุ์ของเซลล์ นิวเคลียสมีโครงสร้างเป็นสามส่วนนะคะ คือ หนึ่ง เยื่อหุ้มนิวเคลียส เป็นเยื่อบางๆ สองชั้น อยู่รอบๆนิวเคลียส มีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน เช่นเดียวกับเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ มีรูเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วไป เพื่อเป็นช่องทางการแลกเปลี่ยนสาร ระหว่างนิวเคลียสกับไซโทพลาซึม โครงสร้างที่สอง นิวคลีโอลัส เป็นก้อนเล็กๆ อยู่ในนิวเคลียส สังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ โครงสร้างที่สาม โครมาทิน มีลักษณะเป็นร่างแห คล้ายเส้นด้าย กระจายอยู่รอบนิวเคลียส บนโครมาตินจะมียีน ดี เอ็น เอ ในระยะเซลล์หดตัวสั้นลง เป็นแท่ง มีแขนสองแขน เรียกว่าโครโมโซม โครงสร้างที่สามนะคะ โครงสร้างที่สามเรียกว่าไซโทพลาซึม สิ่งที่อยู่ภายในเซลล์ทั้งหมด ยกเว้นนิวเคลียส เรียกว่าไซโทพลาซึม ซึ่งเป็นของเหลวที่มีโครงสร้างเล็กๆ คือออร์แกเนลกระจายอยู่ทั่วไป และออร์แกเนลเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ที่แตกต่างกัน ต่อไปเรามาดูความแตกต่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์พืชมีรูปร่างเป็นเหลี่ยม เซลล์สัตว์มีรูปร่างกลมหรือรี เซลล์พืชจะมีผนังเซลล์อยู่ด้านนอก เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ แต่จะมีสารเคลือบเซลล์อยู่ด้านนอก เซลล์พืชมีคลอโรพลาสต์อยู่ภายในเซลล์ แต่เซลล์สัตว์ไม่มีคลอโรพลาสต์ค่ะ เซลล์พืชไม่มีเซนทริโอล เซลล์สัตว์มีเซนทริโอลในการแบ่งเซลล์ เซลล์พืชมีแวคิวโอลขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจน เซลล์สัตว์มีแวคิวโอลขนาดเล็กมองเห็นได้ไม่ชัดเจน เซลล์พืชไม่มีไลโซโซม เซลล์สัตว์มีไลโซโซมค่ะ ส่วนกระบวนการที่สารผ่านเซลล์มีสองแบบคือ หนึ่ง การแพร่ สอง การออสโมซิส
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเรียนรู้เรื่องของเซลล์ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้ามีส่วนไหนที่นักศึกษาไม่เข้าใจ นักศึกษาก็สามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะ ก่อนจากกันในตอนนี้ ครูก็มีแบบทดสอบหลังเรียน มาให้นักศึกษาได้ลองทำ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
แบบทดสอบหลังเรียนเรื่องเซลล์ ข้อหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเซลล์เป็นคนแรกคือข้อใด ก นิวตัน ข อริสโตเติล ค โรเบิร์ตฮุก ง กาลิเลโอ นักศึกษาตอบข้อไหนถูกคะ ตอบข้อ ค โรเบิร์ตฮุก ข้อสอง โครงสร้างใดไม่พบในเซลล์สัตว์ ก เยื่อหุ้มเซลล์ ข เซนทริโอล ค คลอโรพลาสต์ ง แวคิโอล ข้อนี้ตอบข้อไหนดีคะ ตอบข้อ ค คลอโรพลาสต์ ข้อ สาม โครงสร้างของเซลล์ใดทำหน้าที่ควบคุมการผ่านเข้าออกของสาร ก ผนังเซลล์ ข เยื่อหุ้มเซลล์ ค เซลล์คุม ง ไลโซโซม นักศึกษาคิดว่าข้อไหนถูกคะ ตอบข้อ ข เยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ ข้อ สี่ ข้อใดคือโครงสร้างของเซลล์ที่ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีน ก กอลจิคอมเพล็กซ์ ข ไรโบโซม ค ไลโซโซม ง แวคิโอ ข้อนี้ตอบข้อไหนดีนะ ตอบข้อ ข ไรโบโซม ข้อ ห้า หน้าที่ของผนังเซลล์คือข้อใด ก เป็นเยื่อเลือกผ่าน ข สร้างสารพันธุกรรม ค เพิ่มความแข็งแรง ง สังเคราะห์แสง นักศึกษาตอบข้อไหนดีคะ ตอบข้อ ค เพิ่มความแข็งแรง ข้อ หก โครงสร้างที่ทำหน้าที่เปรียบเทียบได้กับสมองของเซลล์ ได้แก่ข้อใด ก นิวเคลียส ข คลอโรพลาสต์ ค เซนทริโอล ง ไรโบโซม ข้อนี้นักศึกษาตอบข้อไหนดีคะ ตอบข้อ ก นิวเคลียสค่ะ ข้อ เจ็ด โครงสร้างใดของเซลล์มีเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น ก ผนังเซลล์ ข เยื่อหุ้มเซลล์ ค นิวเคลียส ง ไซโทพลาซึม ข้อนี้นักศึกษาตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ ก ผนังเซลล์ ข้อ แปด โครงสร้างใดมีในเซลล์สัตว์ แต่ไม่มีในเซลล์พืช ก ไลโซโซม ข แวคิโอล ค นิวเคลียส ง ไซโทพลาซึม ข้อนี้นักศึกษาตอบข้อไหนถูกคะ ตอบข้อ ก ไลโซโซม ข้อ เก้า โครงสร้างใดไม่อยู่ในนิวเคลียส ก นิวคลีโอลัส ข โครมาทิน ค เยื่อหุ้มเซลล์ ง เยื่อหุ้มนิวเคลียส ข้อนี้นักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะ ตอบข้อ ค เยื่อหุ้มเซลล์ ข้อสิบ การเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อบางๆ คือข้อใด ก การฟุ้งกระจาย ข การแพร่ ค การออสโมซิส ง ถูกทุกข้อ คิดดีๆก่อนตอบนะคะนักศึกษา ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ ค การออสโมซิสค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ นักศึกษากับการทำแบบทดสอบหลังเรียน ครูเชื่อว่านักศึกษาทุกคนทำได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ที่ได้รับในตอนนี้ด้วยนะคะสำหรับตอนที่สามก็หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ